สวัสดีครับคุณจันทิยาพรและท่านผู้ฟังที่เคารพครับเรื่องวันนี้ก็ต่อจากตอนที่แล้วเรื่องของกำลังใจนั้นตอนนี้กำลังใจเราตกลงไปก็เลยให้กำลังใจกันบ้างนะนิดๆหน่อยๆคือข้อมูลข้อความที่นำมาเสนอเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นของนักปราชญ์ทั่วโลกเขาพูดให้กำลังใจเราก็มาขยายความว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมเราบ้างตามสมควรวันนี้วรรคแรกเลยเนี่ยวินสตันเชอร์ชิลเคยได้ยินไหมเป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ
ค่ะ
ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเขาบอกว่าคนมองโลกในแง่ดีมองเห็นวิกฤตเป็นโอกาสคนมองโลกในแง่ร้ายมองเห็นวิกฤตทุกโอกาสต่างกันตรงไหนรู้ไหม คนมองโลกในแง่ดีเนี่ยมองเห็นวิกฤตก็คือเห็น ขณะนี้เราเกิดวิกฤตใช่ไหมโรคภัยไข้เจ็บน้ำท่วมหรืออะไรต่างๆกันเนี้ยใช่ไหม
ค่ะ
คนมองโลกในแง่ดีเขาจะมองวิกฤตเนี่ยเป็นโอกาส เอาสังเกตไหมเวลามันเกิดอุปสรรคเกิดขึ้นมันเป็นโอกาสอะไร มันเป็นโอกาสที่เราจะหาทางต่อสู้เมื่อหาทางต่อสู้หาทางป้องกันเนี่ย มันก็จะเกิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยใช่ไหม
ค่ะ
สมัยก่อนเราใช้วัวใช้ควายเดินทางไปไหนใช้ม้า ใช้วัวใช้ควายลากไถไร่ไถนา ต่อมาคนก็เลยแบบไร่นามันเริ่มเยอะแล้วก็เลยใช้ควายเหล็ก มีรถแทรกเตอร์ขึ้นมาแทนต่อมาเอ๊ะไปไหนมาไหนเมื่อก่อนใช้ม้า ใช่ไหมเครื่องยนต์เขาใช้คำว่าแรงม้าใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ
ใช้ม้ามันจะวิ่งไกลยังไงจูล่งจะขี่ม้าเก่งกวนอูเตียวหุยขี่ม้าเก่งแต่เดี๋ยวนี้มันก็มาสู้ม้าพวกโตโยต้าฮอนด้าไม่ได้แล้วม้าญี่ปุ่น
ค่ะม้าเหล็กค่ะ <laughs>
นั่นมันไกลกว่านี่ไงมันเกิดวิกฤตนะมันถึงสร้างโอกาสคิดรถลาม้าช้างขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
เอดิสันก็เห็นโลกนี่มันมืดจุดเทียนไปก็อย่างนั้นแหละจุดตะเกียงไปก็อย่างนั้นแหละคิดไฟฟ้าขึ้นมาซะเลยพอมีไฟฟ้าเป็นไงเดี๋ยวนี้ตะเกียงเทียนก็แทบจะไม่ค่อยได้เจอแล้วนะ
ใช่ค่ะถ้าไฟไม่ดับจริงๆไม่ได้ใช้ค่ะ
เพราะนั้นเมื่อก่อนสมัยพุทธกาลหรือว่าหลังพุทธกาลก็จะมีหล่อเทียนเข้าพรรษา
ค่ะ
สมัยเราเด็กๆเราก็จะเห็นหล่อเทียนเดี๋ยวนี้หล่อเทียนไปก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วแต่ก็เป็นพิธีกรรมที่จะต้องทำกันต่อ แต่เดี๋ยวนี้วัดวาอารามส่วนมากก็ใช้ไฟฟ้ายกเว้นในชนบทที่ห่างไกลก็ยังมีตะเกียงบ้างเทียนบ้าง
ค่ะ
นี่ไงมองโลกมองเห็นวิกฤตเป็นโอกาสไงไม่งั้นมันจะเกิดนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นได้ยังไงใช่ไหมงั้นป่านนี้อาจารย์จำได้จบใหม่ๆมือถือก็ยังหนัก3 โล 5 โลหิ้วกันไปทีนึงก็พูดกันไปทีนึงเดี๋ยวนี้มันก็กลายเป็นอะไรจากมือถือใหญ่เป็นมือถือเล็กจากเล็กเป็นจิ๋วเดียวใส่กระเป๋า เดี๋ยวนี้กลายเป็นเจมส์บอนด์ใส่เป็นปากกาเป็นอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอานาฬิกาเมื่อก่อนเนี้ยเราก็เอาไว้ดูเวลาใช่ไหม
ดูเวลาเฉยๆค่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นไงนาฬิกา
ทำได้หลายอย่างเลยค่ะ
โอ้ทำเป็นแทนมือถือก็ยังได้
ใช่ค่ะโทรเข้าโทรออก
วัดไอ้โรคภัยไข้เจ็บวิ่งเดินกี่ก้าวได้กำลังงานเท่าไหร่เดี๋ยวนี้มีเยอะแยะไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ไงพวกนี้มันเกิดจากวิกฤต มันก็สร้างโอกาสขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กันยาพรจำได้ไหมเรือไททานิกล่มเกิดทันไหมล่ะ
เกิดไม่ทันค่ะแต่ว่า
มา 100 กว่าปีที่แล้ว
ได้ดูค่ะ
ได้ดูนะเห็นไหม
ได้ดูเป็นหนังโรงค่ะ
ถ้าไม่มีไททานิกล่มไอ้มาตรการต่างๆมันก็ไม่มีตามมาไททานิกล่มชูชีพที่ช่วยคนเนี่ยมันไม่เท่าจำนวนคนไงเมื่อเกิดปัญหาแล้วต่อไปพนักงานวิทยุหลับไม่ได้พอหลับแล้วเนี่ยที่มันตายกันเยอะเพราะพนักงานวิทยุพอถึงเวลา 2 ทุ่มมันปิดแล้วนอนเลยไง
ค่ะ
ตอนนั้นไททานิกล่มพอดีเลยต่อไปพนักงานวิทยุเนี่ยก็จะต้องเปิดทั้งวันทั้งคืนเลยเพื่อฟังข่าว เพื่อนฝูงใกล้เคียงเรือใกล้เคียงเขาจะได้รู้นี่ไงวิกฤตมันก็เกิดโอกาสเดี๋ยวมีระบบป้องกันเยอะแยะเรือล่มที่ตายแบบไททานิกมันแทบจะไม่มียกเว้นพายุใหญ่ๆจริงๆอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
เห็นไหมมองโลกในแง่ดีเห็นวิกฤตเป็นโอกาส คนมองโลกในแง่ร้ายมองเห็นวิกฤตทุกโอกาส หมายความว่าไงกะเรียพอไอ้พวกมองโลกในแง่ร้ายพวกตาคือมันมีตาอยู่สองสีสีเขียวกับสีแดงไอ้สีเขียวนี่ก็มองเห็นอะไรเป็นโอกาสถ้ามองโลกในแง่ร้ายมันก็มองเห็นเป็นสีแดงอะไรก็แดงไปหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ ร้ายหมดค่ะ
ร้ายหมดมองในแง่ร้ายไปหมดซึ่งคนมองโลกในแง่ร้ายเนี่ยเขาเห็นวิกฤตทุกโอกาสเฮ้ยอย่าไปทำเลยทำแล้วไม่มีใครเขาทำได้ทำไม่สำเร็จหรอกอย่าไปทำ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คนที่มองพวกนี้มันก็พยายามที่จะเอาอะไรต่างๆคือพูดง่ายจะไม่ทำน่ะ กันนิยพรเคยเจอไหม
เคยค่ะอาจารย์
อย่าไปทำเลยมันมีใครก็ทำหรอกถ้าหากว่านักวิทยาศาสตร์คิดนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรให้เราแล้วตัวนี้ก็จบกัน
ค่ะ
นะคุณกองคุณแจ๊สก็คงจะต้องไล่ล่าฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าอะไรแบบเอาหินก้อนหินปากันสมัยก่อนนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนมองโลกในแง่ร้ายก็มองเห็นวิกฤตทุกโอกาสวินสตันเชอร์ชิลเนี่ยก็พูดมาแล้วแยกแยะเราจะเห็นว่าคนผู้นำระดับโลกเนี่ย เวลาเขาพูดออกมาเราเอามาคิดต่อเนี่ย มันเป็นความล้ำลึกแต่ผู้นำระดับนี้เขาก็ไม่มาพูดเยอะ ไอ้พูดเยอะมันก็คือพวกนกกระจิบนกกระจอกเขาพูดไปเรื่อยเปื่อยทุกวันเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคนระดับโลกเนี่ยเขาพูดสั้นๆกระชับนะแล้วก็เข้าใจง่ายคนในกลุ่มใหญ่เขาก็จะเข้าใจกลุ่มรองมาก็ยังสงสัยไอ้กลุ่มล่างๆเลยไม่ต้องพูดถึงไม่ค่อยเข้าใจ <laughs> มันบัวใต้ตึกที่พระเจ้าบอกมี 3-4 ประเภทนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นนี่คือให้กำลังใจคือมองโลกในแง่ดีมองเห็นวิกฤตเป็นโอกาสมันจะได้สร้างสรรค์สิ่งอะไรต่างๆเกิดขึ้น แล้วจริงๆไอ้คำว่าวิกฤตเนี่ยมันไปห้ามได้ไหมกันดีอาปอนห้ามได้ปะโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย
ห้ามไม่ได้ค่ะ
น้ำท่วมเนี่ยห้ามได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ค่ะ
พอมันมีน้ำท่วมมันก็ทำให้วิกฤตเกิดโอกาสทำให้เกิดมีเขื่อนมีคันกั้นน้ำมีวิธีการถ่ายเทน้ำมีเขาเรียกฟัดเวที่พักน้ำอะไรต่างๆมีคูมีคลองเกิดขึ้นเพื่อระบายแยกซ้ายแยกขวาแยกหน้าแยกหลัง
ค่ะ
ทำให้เราเตรียมตัวเตรียมใจว่าน้ำมาแล้วเนี่ยจะทำยังไงใช่ไหมนี่วิกฤตแต่มันก็เป็นโอกาสที่คนเราจะได้ข้อคิดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมเหมือนกับตอนนี้ โรคภัยไข้เจ็บวิกฤตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันก็เกิดอาชีพอะไรต่ออะไรที่มันไม่เคยไงคนที่มีเงินเดือนเยอะๆเนี่ยทำงานไม่ได้ก็กลับมาเปิดร้านบ้างทำนู่นทำนี่มาเอาได้อาชีพใหม่ของตัวเองไปถ้าอย่างนั้นก็เยอะแยะไปใช่ไหมบางคนมีความสามารถอะไรมันก็จะมาใช้ละตอนนี้เพราะอะไรเพราะหลังมันชนฝา พอหลังชนฝามันก็จะผลิตสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมา มาชดเชยนะเพื่อความอยู่รอด นะนี่ก็เป็นประโยคแรกนี่เอามาจากวินสตันเชอร์ชิลต่อไปสักประโยคหนึ่งของหลวงวิจิตรวาทการกันนี้นักปราชญ์ของไทยเรา
ค่ะ
หลวงวิจิตรท่านบอกว่าในกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว ปลาย่อมว่ายทวนน้ำเสมอ ปลาที่ลอยตามน้ำก็มีแต่ปลาตายเท่านั้น มนุษย์ต้องต่อสู้กับอุปสรรค เหมือนปลาที่ต้องว่ายทวนน้ำ ผู้ที่ปล่อยโชคชะตาไปตามเหตุการณ์ ก็เหมือนคนที่ตายแล้ว จริงไม่จริงคล้ายกันเลยไหม
คล้ายกันค่ะ
คล้ายกันแต่ของเราเนี่ย นิ่มนวลสาธยาย ในกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวปลาย่อมว่ายทวนน้ำ ปลาว่ายตามน้ำได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ก็นี่ไงหลวงวิจิตรบอกมีแต่ปลาตายเท่านั้นที่ว่ายตามน้ำเรานึกถึงหลักความจริงนะสมมุติว่าปลามันว่ายตามน้ำ
ปลาตายค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรจะเกิดขึ้นกับริยาพร คนจะไปเอาแหไป
ไปทอดไปดัก
หรือว่าอวนไปดักอยู่ปลายน้ำสบายเลยไหม
ใช่ค่ะ สบายเลยค่ะ
คงไม่ถึงสมุทรปราการแถวนครสวรรค์หรือแถวอยุธยาอ่างทองเนี่ยกวาดไปกินหมดแล้ว
ค่ะ
ปลาไม่มาถึงแถวสมุทรปราการแน่ เพราะฉะนั้นกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวปลาว่ายทวนน้ำเนี่ยมนุษย์ก็เหมือนกันมนุษย์เนี่ยมันต้องทวนกระแสกิเลสกัมยาพรว่าจริงไหม
จริงค่ะ
ถ้าตามกิเลสไปกัมยาพรโอ้โหมันเดือน 50,000 30,000
อยากได้อยากอันนู้นอยากอันนี้ หมด
อยากซื้อรถสักคันหนึ่งอภรอยากได้บ้านสักหลังอภรอยากได้มือถืออภรอยากได้ทีวี
ค่ะ ค่ะ
50 นิ้วเอากันใหญ่เลยเนี่ย ถ้าเราไปตามกิเลสเนี่ยเหมือนปลามันลอยตามน้ำอ่ะคนที่เป็นหนี้เป็นสินมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าไปไหลตามน้ำไป
ค่ะ
ไหลตามกิเลสกิเลสมันมาล่อเป้าเราทุกวันเนี่ยจริงป่ะ
จริงค่ะ
กายพรดูทีวีหรือดูในไลน์ดูใน YouTube ดูในอะไรต่ออะไรอ่ะ นะเราก็จะมีกิเลสมาล่อเป้าเราให้เราซื้อให้เราต้องการอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เขียนสีตีกรอบบางคนก็ดูแล้วโอ้ยเข้าท่าดีส่งเงินไป1,000 2,000อ้าวได้มาไม่ตรงสเปคไม่ตรงกับหน้าปกเนี่ยหนังสือไม่ตรงหน้าปก
ค่ะ
เดี๋ยวเขาหลอกเข้าไปอีกกิเลสก็พุ่งพล่านเข้าไปอีกเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมา เนี่ยกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวปลาว่ายทวนน้ำเสมอ มนุษย์ก็ต้องทวนกระแสกิเลสอย่าไปตามกระแสกิเลสตามใจมากไม่ได้หรอกถ้าตามใจมากก็เรียบร้อยแหละเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกให้ลูกมหาเศรษฐีเดี๋ยวก็หมด แล้วแปลกนะไอ้คนที่ทำเงินได้เยอะๆก็มักจะไม่ค่อยตามกิเลสเท่าไหร่นะ
ค่ะ
ส่วนไอ้คนทำเงินไม่ได้
อยากได้
อยากได้สอยพ่อสอยแม่มาแล้วอยากได้นะ
ค่ะ
พวกไฮโซพวกโลโซอะไรทั้งหลายเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่ก็คือกระแสน้ำไหลเชี่ยวปลาย่อมว่ายทวนน้ำปลาที่ลอยตามน้ำก็มีแต่ปลาตาย เขาก็มาเปรียบเทียบอีกว่ามนุษย์ต้องต่อสู้กับอุปสรรค เหมือนปลาที่ต้องว่ายทวนน้ำชัดไหม
ชัดค่ะ
เพราะอุปสรรคนี่มันมีมาก่อนสมัยลิงคอนอะไรเขายังอยู่บ้านไม้ซุงเลยสมัยโบราณโบราณหลายร้อยปีแต่เดี๋ยวนี้บ้านมันก็เปลี่ยนไปปรับไปไงจากไม้ซุงเป็นไม้ไผ่จากไม้ไผ่ก็กลายเป็นปูนจากปูนก็เป็นตึกกลายเป็นบ้านทรงยุโรปอะไรต่างๆนะ เพราะฉะนั้นนี่สมัยรัชกาลที่4ที่5ที่6อะไรไอ้ตึกรามบ้านช่องมันก็จะไม่เยอะเหมือนปัจจุบัน ก็มีแต่ไม่มากแต่ปัจจุบันเป็นไง มีจนเออร์เลอร์เลยเต็มบ้านเต็มเมือง
ค่ะบังไปหมดเลยค่ะ
พระแม่ธรณีทรุดเลยโดนตึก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 เข้าทุกวันเนี่ย พระแม่ธรณียุบลงไปเยอะพอยุบไปต่อไปทำไงมาแผ่นดินทรุด
ค่ะ
ยิ่งกรุงเทพเนี่ยมันก็ทรุดทุกปีอยู่แล้วใช่ไหมเพราะตึกรามบ้านช่องมันเกิดขึ้น
ค่ะ
คราวนี้น้ำสิเพราะความสูงของระดับน้ำทะเลกับแผ่นดินกรุงเทพเนี่ยใกล้เคียงกันแล้ว แล้วต่อมาถ้าน้ำมัน อีกสักคืบสองคืบก็เรียบร้อยแล้วทุกซอกทุกตอกจะเป็นน้ำทะเลและน้ำทะเลเน่าๆด้วยนะ
ค่ะ
มันจะย้อนกลับมาหาเราสิ่งที่เราทิ้งไปมันก็จะกลับขึ้นมา ไม่แปลกใจหรอกตอนสร้างกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยรัชกาลรัชกาลที่หนึ่งถึงให้ ขุดคลองซอยทั่วกรุงเทพเลยสังเกตนะ
ค่ะ
ไอ้คลองนี่หมายความว่าไงหมายความว่าเวลาฝนตกมันก็ไหลลงตามคลองไง แต่ถ้ากันที่อาภรณ์ไม่มีคลองเลยมันไปไหนอะ
ขึ้นมาบนถนนค่ะ
ขึ้นมาบนถนนเมื่อก่อนมีวิภาวดีรังสิตจะมีคลองนะอาจารย์ยังจำได้
ค่ะ
พอตอนหลังปิดคลองหมดต่อไปคลองนู่นคลองนี่ปิดหมดต่อไปน้ำไหลลงท่อจริงๆมันก็ไม่ค่อยได้ลงหรอก
น้ำก็ท่วมค่ะ ไม่ทัน ค่ะ
โดนไอ้ถุงพลาสติกมันโดนไอ้ต่ออะไรไปเบียดบังมันก็ลงไม่ได้เต็มร้อย
ไปอุดตันค่ะ ค่ะ
แค่ลง50-50นี่ก็ สังเกตไหมกรุงเทพเวลาตกแป๊บเดียวเป็นไงท่วมนะ
ท่วมค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่กรุงเทพแล้วจังหวัดใหญ่ๆตามหัวเมืองก็เรียบร้อยเหมือนกัน
ค่ะ
รู้สึกมันจะเจริญเหมือนกรุงเทพนะ
<laughs>
พอรถเริ่มติดแล้วเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวของการให้กำลังใจว่ามนุษย์เนี่ยต้องต่อสู้กับอุปสรรคเหมือนปลาที่ต้องว่ายทวนน้ำ
ค่ะ
ใครที่ปล่อยโชคชะตาไปตามเหตุการณ์ก็เหมือนคนที่ตายแล้วปล่อยโชคชะตานี่หมายความว่าไงเช่นกันเดียพรไปดูหมอมาหมอบอกว่าเดือนนี้อาจารย์หนูจะโชคดีหนูเลยไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องไปทำงานเดือนนึงก็ได้เป็นไงโดนปลดปล่อยตามชะตากรรมได้ยังไงอ่ะจริงป่ะ
ค่ะ
พอเรามักจะดูดวงดีไปตั้งชื่อดีไปฮวงจุ้ยดีอะไรต่างจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เนี่ยเป็นตัวต้นเหตุ อันอื่นเนี่ยไม่ใช่เป็นปลายเหตุนั่นแหละ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ตัวต้นเหตุอยู่ที่จิตใจอยู่ที่ตัวมนุษย์เนี่ยแหละ ถ้ามนุษย์ดีแล้วจิตใจมันดีมี ความรู้ผิดรู้ชอบแล้วเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นที่มีปัญหาเกิดขึ้นเพราะไปพึ่งนู่นพึ่งนี้ไงพระเจ้าให้พึ่งใครล่ะ นะ
พึ่งตนเองค่ะ
พึ่งตนเองอัตโนอาตหิอัตโนนาโถนะตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนพ่อแม่เลี้ยงดูเรามาพอเราโตแล้ว20
ใช่ค่ะ
30พอที่จะมีอาชีพแล้วแล้วจะไปเกาะพ่อแม่กวนพ่อแม่ได้ยังไง พอวันหนึ่งพ่อแม่ไม่ได้อยู่กับเราตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต่อไปเราก็มีลูกมีเมียมีหลานออกมามันก็ต้องดูแลกันต่อไป พอเขาโตแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนกมันเคยมาทำรังหน้าบ้านอาจารย์ ทำรังแล้วมันก็มาไข่ทิ้งไว้2 ฟอง ไอ้ผัวเมียก็มาดูดูดูพอนกมันออกเป็นลูกแล้ว มันก็มาเยี่ยมได้วันสองวันเพราะลูกนกบินได้แล้วพ่อแม่มันไปแล้ว เพราะไงลูกมันก็ต้องหากินเองได้จริงป่ะ
ค่ะ
แต่คนนี่โอ้โห10-20 ปียังประคบประหงมอยู่เลย <laughs> นกนี่ไม่กี่วันมันไปแล้วมันพึ่งตัวเองได้แล้วนั่นก็คือจิตวิญญาณของพวกสัตว์ทั้งหลายที่เรานำมาเล่าเสริมในวันนี้
ค่ะ
เอาอีกสักคนหนึ่งพาไปอเมริกาที่อิเมอร์สันนี่เป็นนักปราชญ์ชาวอเมริกัน เขาบอกมันจะเป็นไรไปถ้าหากล้มสักหนสองหน ลุกขึ้นมาใหม่สิ กลัวทำไมกับการหกล้ม ลองฟันฝ่ากระแสคลื่นที่ปั่นป่วนดูเช่นเดียวกับเมื่อมาราบเรียบอยู่บ้าง คลื่นที่ปั่นป่วนนั้นให้บทเรียนที่ควรค่าแก่การ เรียนรู้โอ้โหเป็นไง อันนี้เขาเอาการหกล้มล้มลุกคลุกคลานเนี่ยมนุษย์เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ เด็กเนี่ยกว่าจะเดินได้ต้องหกล้มตั้งกี่สิบกี่ร้อยครั้งอ่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนทำธุรกิจไม่มีใครหรอกที่ทำแล้วโอ้โห ถนนปูไปด้วยทองคำหรือกลีบกุหลาบไม่มีหรอก เพราะว่ารัชกาลรัชกาลที่6บอกว่าหนทางไปสู่เกียรติศักดิ์จักประดับไปด้วยดอกไม้หอมหวนชวนจิตไซไปดีไม่มีหรอก มันก็เลยมีล้มลุกคลุกคลานเนี่ยมันเป็นส่วนผสมนะ ของชีวิตที่อาจารย์บอกว่ามันคุ้มค่ากับการที่จะต่อสู้เมื่อต่อสู้ฟันฝ่าแล้วเนี่ย มันก็ได้เกิดกำลังสมมติกัญญาพรอยากแข็งแรง อยากมีสุขภาพดีเนี่ย ต่อให้กัญญาพรกินอาหารเสริมอาหารอะไรต่ออะไรทุกวันถ้าไม่ออกกำลังกายเลยก็เดี้ยงเหมือนกัน เพราะการออกกำลังกายเนี่ยมันก็เหมือนการแรงเกิดเพราะแรงใช้ พอยิ่งใช้มันก็เกิดจริงป่ะ
จริงค่ะ
ถ้าเราลองนอนทุกวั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 นเหมือนรถอะรถถ้าไม่ได้ใช้เลยไม่สตาร์ทเลยเป็นไงหัวเทียนเป็นไง
หัวเทียนบอดค่ะ
บอด น้ำมันตันไฟตันไฟช็อตอะไรต่ออะไรเนี่ยมันไปไม่ได้ เพราะนั้น มนุษย์เราเนี่ยหกล้มล้มลุกคลุกคลานเนี่ย มันก็ลุกขึ้นมาสู้กันใหม่ได้ เขาบอกว่าลองฟันฝ่ากระแสคลื่นที่ปั่นป่วนดูเช่นเดียวมันราบเรียบอะเพราะทะเลเนี่ยมันจะราบเรียบตลอดเป็นไปได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ค่ะ
มันไม่สวยงามทะเลที่มีคลื่นจะสวยงาม
ใช่ค่ะมันต้องมีคลื่นค่ะ
ห้ามความสวยงามมันก็ต้องการไต้กงหรือว่าอะไรคนที่ขับเรือเป็นนายท้ายเรือที่เก่งกล้าสามารถมาลมจะมาทิศทางไหนก็สามารถที่จะสู้ฟันฝ่ากับกระแสคลื่นได้ มนุษย์เราก็เหมือนกับนายท้ายเรือทุกคนกัปตันเรือทุกคนนั่นแหละ พอมันไม่ใช่คลื่นทะเลไงเป็นคลื่นมนุษย์ที่ถาโถมเข้ามา กระแสเศรษฐกิจกระแสสังคมกระแสปั่นป่วนที่อยู่ในโลกเราเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดกระแสแห่งโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย มันก็ต้องต่อสู้ อย่าไปยอมแพ้ได้ไง มันมีโรคก็มีวัคซีนมั่งมีวิธีการป้องกันมั่งวิธีการใส่หน้ากากล้างมือวิธีการกินอาหารร้อนๆอะไรต่างๆเหล่านี้ แล้วก็ไม่ออกไปป้วนเปี้ยน นี่ก็คือเป็นวิธีการที่เราสู้แบบป้องกัน ถ้าป้องกันไม่ไหวมันมาแล้วเอาละถึงมือหมอแล้วก็ต้องช่วยกันดูแลกันต่อไป เพราะนั้นอิเมอร์สันบอกว่าลองฟันฝ่าต่อสู้กระแสคลื่นที่มันปั่นป่วน เหมือนทะเลที่มันราบเรียบ คลื่นที่ปั่นป่วนให้บทเรียนควรค่าแก่การเรียนรู้เห็นไหม ถ้าทะเลราบเรียบเนี่ยพายเรือไปร้องเพลงเยอะๆไปมันก็ธรรมดาเป็นเรื่องปกติ แต่คลื่นที่ปั่นป่วนมันให้บทเรียนให้บทเรียนยังไงอย่างที่อาจารย์เล่าตั้งแต่ต้นรายการเนี่ยไททานิกอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
หรือว่าคลื่นที่มันแรงมากกัปตันที่เก่งเขาก็เอาอยู่ เขาก็สามารถที่จะสู้กับคลื่นพวกนี้ได้ไอ้กัปตันมือใหม่มันก็ต้องอะไรลนลานเป็นเรื่องปกติแต่มือใหม่พอเจอคลื่นแรงๆเหมือนไอ้โคลัมบัสอะ หนักๆเข้าเขาก็เก่ง
ค่ะ
ถ้าไม่ลงมือลงแรงเขาจะเก่งได้อย่างไร ไม่ใช่ว่าจบลงมาแล้วโอ้ยจะเป็นเจ้านายหรืออะไรต่างๆเนี่ยมาก็จะต้องลงไปคลุกคลีตีโมงก่อนได้บทเรียนมาบทเรียนมันก็จะคุ้มกับสิ่งที่เราลงไปก็ลงแรงแรกๆก็อาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้าง นะฮะ นี่ก็คือสิ่งที่เอาเรื่องราวของคำของนักปราชญ์เอามาปรับเอามาพูดเอามาให้กำลังใจกันนะฮะกันเดียพร
ค่ะ
อีกสักบทหนึ่งสุดท้ายวันนี้อันนี้ไปจีนแล้วนะหากฟ้าจะมอบภารกิจใหญ่หลวงให้แก่ท่าน จะทำให้ท่านไม่สมหวัง ทดสอบปณิธานของท่าน เคี่ยวกรำร่างกายและจิตใจของท่าน แล้วทำให้ท่านมีจิตใจมั่นคงเสียก่อนโอ้โห เป็นไงกันเดียพร ของเม่งจื้อเนี่ยสรุปวันนี้เลยนะสรุปยังไงหากฟ้าจะมอบภารกิจใหญ่หลวงสังเกตไหมคนจะได้ตำแหน่งใหญ่มีอำนาจวาสนาใหญ่เนี่ย จะทำให้เราไม่สมหวังใช่ไหม
ค่ะ
ไม่สมหวัง เขาอะไรเพราะในนี้เบ้งจื้อบอกว่าเป็นการทดสอบปณิธานว่าคุณจริงหรือเปล่าคุณตั้งใจหรือเปล่าคุณมีความมุ่งมั่นที่จะทำภารกิจใหญ่หลวงอันนี้หรือเปล่า ถ้าอยากจะทำขอทดสอบหน่อยเหมือนคุณจะเป็นไต้กงเรือหรือเป็นกัปตันเรือที่เก่งขอทดสอบหน่อยคลื่นมาตอนนี้สูงกว่าลำเรือหน่อยสูงขึ้นไปเรื่อยๆเท่าภูเขาหน่อยคุณจะทำได้ไหมนี่ทดสอบปณิธานว่าคุณมั่นใจหรือเปล่า แล้วก็เคี่ยวกรำร่างกายและจิตใจ และทำให้ท่านมีจิตใจมั่นคงเสียก่อนอันนี้เป็นความจริง คนที่ไม่มีมั่นใจไม่มีความมุ่งมั่นเนี่ย มันจะทำงานใหญ่ในแผ่นดินในโลกนี้ไม่ได้หรอก เหมือนพระเจ้าตากเห็นไหมตีฝ่าวงล้อมออกมาจำได้ไหมตอนเสียกรุง
ค่ะ
นั่นแหละ ปณิธานทดสอบพระเจ้าตากเจอพม่ามั่งเจอไทยด้วยกันมั่งเจอในท้องอยู่นกเล็กจอมเจอขุนรามหมื่นซ่องอะไรต่ออะไรเจอพวกเดียวกันเองแล้วก็เจอกับพม่า ท่านก็สู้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 ไปตีเมืองจันทร์ได้พอเมืองจันทร์ก็ต่อเรือต่อเรือเสร็จพอฤดูเดือน11น้ำนองเดือน12มาแล้วก็ยกกองทัพเรือมากู้ชาตินี่ไงเที่ยวกับร่างกายจิตใจเกือบโดนประหารไปครั้งหนึ่งจำได้
ใช่ค่ะ
ที่ เขาไม่ให้ยิงปืนใหญ่ท่านไปยิงปืนใหญ่
ค่ะ
ครั้งที่สองออกไปอ้าวมีผู้ใหญ่ตายคนหนึ่งถ้าขืนเข้ามาก็เรียบร้อยแล้วการที่อภรก็เป็นมาเมียอาจารย์ Lakkaw ก็เป็นมองไป
<laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอพระเจ้าตากบอกอยู่ก็ตายแน่ก็เลยพาลูกน้องตีฝ่าวงล้อมออกไป แล้วก็ตั้งมันตีฝ่าวงล้อมไม่ใช่ง่ายๆนะไม่ใช่ไปเดินสวนสนามไปเมืองจันทร์นะ กว่าจะไปนครนายกออกไป บ้านพรานนกไปนู่นไปปราจีนแล้วก็กลับมาชลบุรีไประยองแล้วก็ไปตั้งหลักที่เมืองจันทร์แล้วกลับมากู้ชาติเนี่ยทดสอบปณิธานเนี่ยฟ้าจะมอบภารกิจใหญ่หลวง จำไว้เลยใครจะคิดเป็นใหญ่เป็นโตก็ต้องยอม นะยอมเพราะว่าการที่จะขึ้นเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยมันมีคนอิจฉาริษยาเยอะกันนิยพรจริงไม่จริง
จริงค่ะ
โดยเฉพาะเมืองไทยสุดยอดของความอิจฉาริษยาเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้มแข็งต้องเหมือนกับเพชรเลยไม่ใช่เหล็กแล้วเป็นเพชรเลยต้องนิ่งแล้วก็ปณิธานเราก็ต้องมุ่งมั่นจะทำต่อไปจิตต้องมั่นคง ร่างกายอะไรต่างๆเนี่ยต้องแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่วันนี้เอามาฝากกันเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะสิ่งที่เราจะมอบให้ได้ก็คือให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะกันเทียปอย
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านพลตรี Lakkaew อมโรสถมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยให้ความรู้แล้วก็ได้นำเกี่ยวกับคำคมของนักปราชญ์นะคะดีๆมาแนะนำให้กับเราได้รับฟังในวันนี้นั่นเองค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะ